ตัวอย่างนะคะของของพี่นี่ก็คือ เอ่อจะมีปัญหาเรื่องเมนมากระปิดกระปอยอะค่ะเมนพี่มีเมนอยู่นะตัวอือฮึเมนมากระปิดกระปอยใช่ไหมคะแบบมันมีเมนแล้วมันก็แบบหลายวันมากเลยค่ะกว่าจะหมดอะแล้วมันก็มีสีแบบคล้ำนิดๆอะค่ะแต่มันประมาณสิบห้ายี่สิบวันน่ะถึงจะหมดนะคะก็ไปหาหมอหมอว่าโอ้ยอย่างนี้แย่เลยนะคะเนี่ยไม่ได้เลยนะคะหมอก็เหมือนแบบว่าจะให้ยาเรามาอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็มาแก้เกมด้วยการกิน Click plus ค่ะปรากฏว่ากินเข้าไปประมาณแค่สิบสิบเม็ดอะค่ะโอ้โหมันดีขึ้นมากเลยค่ะรอบต่อไปนะคะพอเมนมามันมันหยุดที่ประมาณสิบวันแล้วมันหยุดเลยมันไม่กระปิดกระปอยแล้วอะมันมันจบตรงนั้นเลยนะคะแล้วก็ตกขาวก็ไม่มีกลิ่นด้วยนะคะอันนี้มั่นใจมากๆเลยนะคะ แล้วที่สำคัญผลพลอยได้ของนี้อันก็คือผิวมันลื่นค่ะผิวมันลื่น
แค่หน่อยแค่ มันต้องเอาหน่อย
ผิวมันลื่นแล้วก็เออมันก็มีอาการแบบร้อนที่คอเพราะว่ามันมีมีส่วนผสมของพริกไทยถ้าใครกินเข้าไปนะไม่ต้องตกใจนะคะมันจะมีการร้อนที่คอนิดๆค่ะโอเค